สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld ค่ะวิธี Skill Up Center ค่ะ
Skill Up Center ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับหัวข้อว่าสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองว่าเราจะเลือกบอร์ดเกมให้ลูกอย่างไรละกัน
อ่าอ่า อืมเพราะว่าเราอะชอบบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติอยากให้ลูกห่างจอให้แบบลองเล่นบอร์ดเกม
คือ เราบอร์ดเกมเราก็สนับสนุนแบบ
อืม
ทางนี้มาเยอะมากแล้วนะคะ
สุด
สุดทางมาก จริงๆมันก็เริ่มจากตัวเราเล่นนั่นแหละ
เออ ใช
เราก็เลยแนะนำนะคะ
่ อืม
การเลือกบอร์ดเกมเนี่ยจริงๆ บอร์ดเกมมันก็มีหลายประเภทมากๆไม่ว่าจะเป็นแข่งกัน
เออเออเออ
speed เวลาทำงานร่วมกันจับผิด
อืม จับผิด
มันต้องดูแบบเกมนั้นๆมันให้อะไรเราอะเอาจริงๆว่าเราอะอยากส่งเสริมลูกอะไรอะเราไปเลือกเกมที่มันตรงแล้วกัน
อืมอืม อือฮึ
อย่างเช่น ลูกเราไม่ค่อยมีจินตนาการเลย
อ่าแบบโอ้โหแบบทุกอย่างตรงมากทุกอย่างแบบจริงมากแบบเล่านิทานแล้วบอกว่าแบบหมีกินข้าวตอนห้าโมงครึ่งอย่างเงี้ย
จริงมาก แบบทุกอย่างจริงมากแบบ
เออทำความสะอาดทำกับข้าวอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ควรเป็นเรื่องของเด็ก ถ้าลูกขาดจินต่นาการ
ใช
เราก็แนะนำเกมที่ส่งเสริมจินตนาการแล้วกันเอาบอกก่อนว่าเราไม่ได้ได้อะไรจากเกมที่เราแนะนำเลยเนาะ
อืม เออเออใช่
อ่ะเราแค่บอกว่าเลือกธีมให้ตรง
มันเป็นความมีเสน่ห์ของนักจิตวิทยาเด็กด้วยอืม
ใช่ใช่ใช่ที่เราจะ
สำหรับที่แบบ
ที่เราจะใช้ทุก test หรือทุกตัวเนี่ยมาส่งเสริมเราไม่ต้องมี
อืม
test ที่ตายตัวอย่าง ไอ คิว test อะไรเงี้ย
เออเออ
เราไม่จำเป็นจะต้องมีแต่เราเอาทุกอย่างมาเพื่อส่งเสริมเด็กได้
อืมแบบหยิบของอะไรก็มักจะอันนั้นก็มักจะแบบเราก็ดูก่อนว่ามันส่งเสริมอะไรได้บ้างอืม
อะไรบ้าง อันนี้ยกตัวอย่างกัน ถ้าลูกไม่ค่อยมีจินตนาการเราก็แนะนำเกมที่ชื่อว่า
อืม
Dixit นะคะ แต่กล่องที่เราโชว์เนี่ยเป็นกล่องแบบ expansion เนาะ
เออเป็นกล่องเสริม
เป็นกล่องเสริมเกมนี้ก็ต้องเล่าเรื่องเล่านิทานจำเป็นต้องใช้จินตนาการ
แต่ แต่ดูด้วยค่ะว่าภาพที่มันจะมีมันจะมีแบบเหมือนบอกค่ะว่ามันจะเป็นของ
ภาคไหน
เออเป็นซีรีส์ไหนอันนี้เป็นของ Memory มี Origi มี Quest มีอะไรอย่างเงี้ย
Odyssey อะไรเงี้ย
มี Journey ให้ลองดูก่อนถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจในเรื่องของแบบเอออยากให้ลูกมีจินตนาการ
ถ้าจะซื้อเกมนี้อะ
นิดหนึ่งว่าภาพบางภาพ
มันก็โหดร้ายสำหรับ Dixit
โหดร้ายค่อนข้าง deep เหมือนกันขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เรายังแบบโอ้โหเลย
ใบนี้เลย
เพราะฉะนั้นเราอะอย่างของเราเนี่ยที่เราเราเลือกมาเพราะว่าภาพมันค่อนข้างน่ารักแล้วก็
แบวแบว เฟ kid friendly
อืมมันค่อนข้าง friendly มากๆด้วย
วีไปอันนี้น่ารักเลย
ใช่เพราะฉะนั้นอืมอันนี้เราว่าเราแนะนำแต่ว่าให้ให้ดูธีมนิดนึง
ธีมของเกมอ่ะเราพูดเรื่องธีมของเกมก่อนแนะนำแล้วกันเนาะ
ใช่ อ่ะโอเคอ่ะโอเคธีมของเกม
ธีมของเกมอะค่ะ ก็คือที่บอกตอนแรกว่าเราอยากส่งเสริมลูกเรื่องอะไรให้ไปศึกษาก่อนว่าบอร์ดเกมนั้นอะมันส่งเสริมลูกเราเรื่องอะไร
อืม
แต่ว่าถ้าพ่อแม่คนแบบซื้อดะไม่ได้อะไรมาก
อืม เออ
บางทีธีมของเกมมันน่ากลัวนะ
มันค่อนข้างโหดร้ายนิดนึง
ยกตัวอย่างเช่นเกมที่ชื่อว่า Sheriff of Nottingham อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นภาพปริ้งขึ้นมา
อืม กริ๊ง
เกมนี้คือการส่งใต้โต๊ะชัดๆเรา
อืมคือ <laughs> ใต้โต๊ะเลยอ่ะ
เรากำลังจะสอนอะ อะไรลูกบางทีเราต้องเช็คนิดนึงก่อนเราซื้อของเล่นอะไรให้ลูกด้วยอะค่ะ
อืม ใช่ อีกเกมนึงก็คือคาเมเวิร์
Camel Up Camel Up คือการพนัน
อืม พนันพนันแบบ
เล่นม้าชัดๆเราต้องดูธีมเกมด้วย
ม้าเลยอ่ะเออ ใช่
นะคะว่าเรากำลังจะสอนอะไรลูกและ
อืมอย่างอันเนี้ยที่เราสอนก็คือในเรื่องของส่งเสริมจินตนาการ
จินตนาการ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าให้ดูธีมด้วยเหมือนกันดูภาพนิดนึง
ดูภาพนิดนึงดูว่าแบบมันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่อันนี้ส่งเสริมจินตนาการมากๆเลยเพราะภาพค่อนข้างยากเออ
abstract ภาพ abstract มาก ต่อไปค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาว่าอยากให้ลูกห่างจอโดยการจะเลือกบอร์ดเกมแล้วกันเนาะ
อืม
ให้น้องเลือกเกมเอง เกมที่อยากจะเล่นโดยที่คุณพ่อแม่ไปดูธีมมาก่อนนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่น้องขอ Camel Up แล้วแบบโอเคอะไรเงี้ย
นั่งเขย่าเลยจ้า
นั่งเขย่าเลยจ้าเอาตัวไหนถึงก่อนตัวไหนถึงก่อน
เออคือก่อนอ่ะวางวางมันไม่ได้
ให้น้องเลือกเองเพราะว่ามันเป็นแรงจูงใจเพื่อให้น้องอยากจะเล่นส่วนต่อไปอันนี้อาจจะเป็นทรัพย์สินของน้อง
อือฮึ อืม
ต่อไปถ้าเกมคุณพ่อจะพ่อลูกเราไม่มีจินตนาการนะ
หลักการนะ
เราจะซื้อ Dixit ด้วย เพราะฉะนั้น อ่าสมมุติว่าลูกอยากได้เกมจับผีแล้วกันนะสมมติลูกอยากได้เกมนี่คือทรัพย์สินของลูก
อ่า อืม
แต่ Dixit พ่ออยากส่งเสริมจินตนาการ นี่คือทรัพย์สินของพ่อ
อืม
เวลาลูกอยากเล่นจับผี เราก็ต้องไปเล่นด้วย
อ่า
แล้วเราก็ฟอร์มนึงเราไม่อยากเล่น พ่ออยากเล่น Dixit ให้ลูกมาเล่นด้วยอันนี้เราก็ได้ส่งเสริมลูกเราไปในตัวต่อไปเป็นเกมที่เราแนะนำแล้วกันเนาะสมมุติว่าแบบอ่ะอย่างน้องไม่มีจินตนาการแนะนำ
เล่นด้วย เออ เออ
Dixit นะคะ
อ่า เราค่อนข้างแนะนำนิสิตอืม
Dixit ถ้าสมมุติว่าเกมที่เราแนะนำส่วนใหญ่เป็นเกมคลาสสิกแหละ
อ่าอ่าใช่
เออ แล้วถ้าสมมติว่าเราอยากให้น้องมีแผน
อืม
โดยที่มีมีแผนในใจแล้วต้องทำให้ถึงเป้าหมาย ไม่ว่าเงื่อนไขจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรก็ต้องไปถึงเป้าหมายค่ะ
อืม
เกมนี้เป็นเกมคลาสสิกค่ะพี่แนะนำ Ticket to Ride ค่ะ
เออ อืม
เกมนี้ถ้าสมมติว่าพวก board gamer จะบอกว่าเป็นเกมที่อีก สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเล่นก็ยังสนุกอยู่ เพราะฉะนั้นซื้อ
อืม
ถ้าสมมติอยากดูเรื่องนั้นก็ Ticket to Ride
เออ
คุ้มได้อยู่นะคะ แต่ราคาก็โหดนะ
ค่อนข้างสูงเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่องราคาทีหลัง
เออราคาเราไม่ได้ขายของด้วยอ่ะต่อไปถ้าเราลูกเราเป็นคนแก้ปัญหาทื่อๆไม่ค่อยมีการ
อ่า อ่า
shifting ตามโจทย์ไม่ปรับตัวตามโจทย์
อือฮึ
เราแนะนำเกมจับผีค่ะ เด็กจะต้อง shifting ตามโจทย์ เอาจริงๆแม้แต่ถ้าผู้ใหญ่ยังฝึกเกมนี้ยากเลย
ยากยากมาก
เอาฝึกฝึกสมองก็ได้ไปเล่นกับ
ใช่ พ่อแม่น่าจะสนุกนะเอาจริงๆแบบจริงๆแล้วพ่อแม่เล่นก็น่าจะสนุกแล้วก็ราคาไม่แรง
เออ เออ แข่งความไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าบอร์ดเกมมีหลายประเภทมากๆถ้าเราแบบคิดว่าเฮ้ยการแข่งขันกันไม่ดีเราอยากให้ลูกรักกัน
อืม อ่า
เล่นเกม cooperative ไหม ที่ต้องทำงานร่วมกัน Kitchen Rush ค่ะ
Chicken Run
หรือลูกคุณรอไม่เป็น Kitchen Rush ค่ะ
อ่า
เพราะต้องรอเวลาจริงๆ
แล้วก็มันต้องเป็นทำตามกติกาเนาะเราไม่สามารถหยิบเอ่อตัว นาฬิกาทรายออกจากตรงนั้นได้ยังไงก็ต้องรอ
เออ
ไม่สามคือต้องยั้งตัวเองนิดนึงห้ามบวแบบอย่างที่บอกมันพวกอารมณ์นี่ต้องดูอยู่แล้วแต่ว่าแบบยังไงก็หยิบออกมาได้ถ้าไม่หมดต้องรอแบบรอจริง
ลองจริงจริงๆมีหลายเกมเลยที่แบบแนะนำแล้ว
ๆลองลองเลือกกันดู
ถ้าสมมติราคามันแรงไปแล้วอยากจะบอกเออเน้นแค่เรื่องสมาธิหรือเรื่อง
อืม อืม
Eye hand coordination อาจจะเหลือแค่ Jenga อะไรอย่างเงี้ยหมากเก็บก็ได้
ที่ราคาไม่ได้แรงมาก
ที่ราคาไม่ได้แรงมาก แต่ถ้าแนะนำก็มีประมาณนี้แหละ
อืม
แล้วก็ไปดูธีมดีกว่าค่ะ บางธีมก็อันตรายจริงๆแล้วก็ดูว่าเราอะอยากฝึกอะไรลูก
จริงๆเออ อืม
เนาะนี่ก็เป็นวิธีการเลือกบอร์ดเกมที่เราแนะนำนะ
เออ นำ ก็นี่แหละ
<laughs> และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปไปก่อนค่ะ
ไปในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
ปกติผิงพูดนะ